สวัสดีครับ อยู่ผมช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand คือเก่านะครับผมคลิปนี้ก็ สิมาสอบถามผู้รู้นะครับ สอบถามผู้รู้นะครับผม นี่ครับสอบถามผู้รู้นะครับน้ำมันมันออกณจุดนี้นะครับ สอบถามผู้รู้เนี่ยนะครับ ผมน้ำมันออกจุดนี้นะครับ มันมันจะมีซีลข้างในบ่นะครับ ตัวนี้ผมก็บ่ฮู้นะบ่เคยเห็นนะครับบ่เคยเห็นมันออกจักเทื่อนะครับ นี่นะครับเพิ่งสังเกตพอมันซึมออกนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> มันซึมออกนะครับขามอง ตัวขั้นเกียร์นะครับขั้นเกียร์ นี่ครับบ่แน่ใจว่ามันจะมีซีลมีหยังอยู่นี่บ่นะครับผมก็บ่เคยถอดบ่เคยหยังนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันก็โยกได้เล่นได้นะครับ โยก ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แต่ ถ้าให้ผมเดานะครับ ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีซีลอยู่นี่นะครับ มีซีล มีซีลกันน้ำมันออกอยู่นี่นะครับ แต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้ฟันธงนะครับก็สอบถามผู้รู้นะครับ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับ นี่นะครับ ตัว shuttle นะครับ นี่ครับ ตัว ขาเกียร์ shuttle มันนะครับ ตัวนี้ก็บ่ได้ตั้งไม้จักเทื่อนะครับ นี่ ก็หูเสื้อ ตั้งแต่มานำรถนะครับ นี่ครับ เข้าปีที่หกนะครับยังบ่เคยได้เคยตั้งไม้จักเทื่อนะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่ามันก็สิ รวมแน่เดียวนะครับ บ่ได้ตั้งไม้จักเทื่อนะครับ นี่ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับน้ำมันมันซึมนะครับ แต่ก็บ่ถึงกับไหลนะครับ แต่ว่าก็เป็นซึมๆนะครับ บ่แน่ใจว่ามันมีซีลอยู่ข้างในตัวนี้บ่นะครับ หรือว่ามันเป็นจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เป็นตัว shuttle นะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีน้ำมันซึมออกนะครับ สำหรับท่านใดฮู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับผม สิได้หาวิธีแก้หรือว่าซื้อ อะไรมาเปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับ ก็สิมีนะครับสิ่งดีๆมาบอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถท่านใดที่ว่า มีน้ำมันออกตามแขนยกนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนซุปีนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับแขนยกนะครับ ที่ผมเคย เคยเฮ็ดคลิปถามไปนะครับ เคยเคยเฮ็ดคลิปถามไปว่าเกี่ยวกับนี่นะครับ สิมีน้ำมันออกแขนนะครับ แขนสองข้างนี่นะครับ แขนสองข้างแล้วก็ฝาไห้นะครับฝาไห้ตัวนี้ นะครับฝาไห้ตัวนี้แล้วก็ออกน้ำมันออกหมองนี้นะครับ ซึ่งผมพยายามหาจุดจุดบอดจุดเสียนะครับ ที่ว่าน้ำมันมันออกนะครับ เปลี่ยนซุปีนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีลูกยางแล้วก็ซีลคอลาซ้ายขวานะครับ ผมเปลี่ยนซุปีนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนซุปีนะครับเปลี่ยนตั้งแต่ปีแรกนะครับออกรถมาปีแรกก็หัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกรถมาปีแรกก็หัวเลยนะครับ น้ำมันแขนยกนะครับ ซึ่งเวลาผมเรียนรถทางไกลนะครับเรียนรถทางไกลนะครับเวลาไปไถบ้านอื่นนะครับ ก็ใส่ความเร็วนะครับ ในการเรียน บนหลังถนนนะครับหรือว่าบนลาดยางนะครับ ก็ รอบ สองพัน นะครับพันกว่าถึง สองพัน นะครับเพราะเราต้องใส่ความเร็วแหน่จังหน่อยนะครับ วันนี้พอเราใส่ความเร็วนะครับพอสร้างเราใส่ความเร็วแล้วนะครับน้ำมันก็จะมีไหลออกหมองนี้นะครับออกหมองแขนยกนะครับ ออกหมองแขนยกสองข้างนะครับแล้วก็ฝาไห้นะครับ เป็นประจำนะครับ น้ำมันนี่ออกว่าต้องห่วงนะครับคือจังเขาเอาน้ำมันมาเทไว้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้หาวิธีแก้ซุปีนะครับ ช่างบอกว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่ซุปีนะครับทั้งลูกยางทั้งซีลคอลาเปลี่ยนหยัง นะครับจนผมได้ไป ไปพ้อนะครับคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ว่า มี คลิปหนึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดลง YouTube นะครับผมกับไปพ้อพอดีนะครับเพิ่นว่าให้แนะนำให้เปลี่ยน นะครับ ปลอกทองเหลืองนะครับที่อยู่ข้างในตัวนี้นะครับซึ่งซุปีนะครับ ซุซุปีนะครับผมบ่เคยได้เปลี่ยนนะครับช่างศูนย์ก็บ่แนะนำนะครับ ช่างศูนย์ก็บ่เคยแนะนำนะครับถึงปลอกตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนสลักแขนยกเทื่อนึงนะครับสลักตัวใหญ่มันนะครับ ก็เปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ มันก็ออกคือเก่านะครับเพราะว่าสลักมันสึกจังซั่นจังซี่นะครับผมก็พยายามหา หามาเปลี่ยนนะครับซื้อเปลี่ยนแล้วก็เป็นคือเก่านะครับพอมาปีนี้นะครับ ผมได้ไปพ้อคลิปหนึ่ง เพิ่นว่าต้องเปลี่ยน มันจะมีปลอกทองเหลืองนะครับซ้ายขวานะครับปลอกทองเหลืองนะครับอยู่ข้างในตัวนี้นะครับซ้ายขวา เขาว่าคันอยากหายคือว่าเปลี่ยนตัวนี้คือว่าจบเลยนะครับ ผมก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนะครับก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับ เรียน เทิงทางลาดยางนะครับเรียนบนทางลาดยางนี่รอบ สองพัน นะครับ ระยะทางไกลนะครับ เป็นสิบโลนะครับ ก็บ่ออกนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ได้มาเฮ็ดคลิป แนะนำนะต่อนะครับสำหรับท่านใดที่ว่า มีปัญหาตัวนี้อยู่นะครับน้ำมันออกแขนโยกตัวนี้นะครับ น้ำมันนะครับบ่แม่นจระบีนะครับเป็นน้ำมันเลยนะครับถ้าจระบีก็ถือว่าปกตินะครับมาเจอความร้อนก็ปกตินะครับแต่ตัวนี้เป็นน้ำมันนะครับ สำหรับรถท่านใดที่ออกนะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนเบิ่งนะครับตัวนี้นะครับชุดใหญ่เลยนะครับผมเปลี่ยนนะครับปีปีนี้นะครับ ปีนี้ผมเปลี่ยนนะครับทั้งปลอกทองเหลืองซ้ายขวาแล้วก็ซีลคอล่าซ้ายขวานะครับ ลูกยางนะครับซ้ายขวาแล้วก็สลัก สลักสากนะครับสลักสากแล้วก็ลูกยาง ลูกยางลูกสูบไอ้ตัวยกยกแขนนะครับ ตัวนี้นะครับข้างในนะครับก็เปลี่ยนชุดใหญ่ตัวนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่ามาใส่งานก็ถือว่านี่ครับแห้งเลยนะครับ นี่ พอเวลาผมเรียนผมก็จะเรียนอยู่ประมาณรอบสองพันครับพันเก้าพันแปดพันเก้าสองพันอยู่ประจำนะครับเวลาเรียนบนทางลาดยางนะครับ มันก็สิออกนะครับ แต่ตัวนี้ผมทดลองแล้วนะครับ ถือว่าบ่ออกนะครับ หรือว่ามันยังใหม่อยู่กับบ่จักนะครับ ตัวนี้ก็แต่ โดยภาพรวมๆนะครับ ที่ว่าหลังจากที่ไปเฮ็ดมานะครับตั้งแต่ใส่รถมานะครับ หลังจากที่ออกจากร้านซ่อมมา เฮาเอามาใส่งานเบิ่งมันก็บ่ออกนะครับ ก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องเบิ่งยาวๆกันไปนะครับ แต่ว่า ตามที่เคยเฮ็ดมานั่น ถ้ามันออกมันก็ออกเลยนะครับ มันบ่ได้ใช้เวลาหลายมื้อปานนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ถือว่าบ่ออกก็ถือว่า ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งมาแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่เป็นแบบ แบบนี้นะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนเบิ่งนะครับ มันจะมีบูททองเหลืองข้างในนะครับซ้ายขวานะครับ ก็ลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าของผมก็ถือว่า ผ่านมาได้สองอาทิตย์ก็ถือว่าบ่ออกขนาดที่คือจังสิบอกแล้วนะครับตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ บ่ชอบให้รถมันสกปรกนะครับ เพราะว่าผมด้วยตัวแล้ว ด้วยตัวผมเองเดียวนะครับบ่ชอบแบบว่ามีคราบน้ำมันมีหยังรถนะครับ มันเบิ่งแล้วมันบ่งามตานะครับ ตัวนี้นะครับเพราะผมเปลี่ยนซุปีนะครับเบิ่งปีนี้คิดว่าปีนี้จะเปลี่ยนเป็นปีสุดท้ายนะครับมาจิออกบ่ออกก็สิลองเปลี่ยนทดลองเบิ่งแต่ว่ามันก็บ่ออกนะครับ กับตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ฮู้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ มีความหูหรือว่า สร้างนะครับ ที่เขามาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับ ผม ว่าน้ำมันมันออกนะครับ มันซึมนะครับ มันซึมก็ถือว่า ออกในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นเป็นน้ำมันออกมาเลยนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับที่ได้ไปหาวิธีแก้นะครับ ผม ถือว่าการเป็นการแนะนำนะครับ สิ่งดีๆนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งดีๆให้กันนะครับ ผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีหยังดีๆก็ สิเอามาลงมาเฮ็ดลงนะครับเฮ็ดลงให้เบิ่งนะครับ อันไหนเฮ็ดบ่ถูกก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสสวัสดีครับ